ก็ขอ สวัสดีด้วยนะครับ นี่เราก็จะมารีวิว แอปตัว L นี่ครับ ตอนเข้ามามันไม่ได้เป็นหน้านี้ครับมันเป็นหน้านี้ เพราะเราก็พิมพ์อะไรก็ได้ไป ก็กดตรงนี้ไป นี่ครับมันก็จะเป็นแบบพวกนี้เอาไว้ทำหน้าคลิป หลังคลิปก็ได้นะนี่ ผมก็จะแจกกันนะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป ใจอยากได้แล้วผมจะทิ้งลิงก์ให้ไปโหลดเอา แล้วก็อย่าลืม กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ทำบุญชาตินี้ได้บุญชาติหน้ากดซับสไครบ์ ของช่องผมได้บุญชาตินี้นะครับ ได้บุญตอนนี้ด้วย สวัสดีครับ บ๊ายบาย